โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในตอบคอมเมนต์ประชาชนใน part ที่ 8 แล้วนะครับผมนี่ครับ part ที่ 8 แล้วนะครับ ก็ เนี่ย มาตอบกันใน part ที่ 8 กันแล้วนะครับ ก็ สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตั้งแต่ part ที่ 1 มาถึง part ที่ 7 นะครับ ก็กลับไปย้อนดูได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมกดรูปตัว i เลยนะครับ ตรงด้านขวาบนนะครับผมโอเค ก็ <laughs> part นี้นะครับ part นี้นะครับ เราจะมาตอบคอมเมนต์ที่ ผมคัดเลือกคอมเมนต์ที่ดีมานะครับผม คือถามแบบดีๆอ่ะแบบ คุณอายุเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ก็ผมคัดเลือกบางอันที่ไม่ดีมาด้วยนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีดิที่กวนตีนมาด้วยนะครับผมโอเคนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะมีใครบ้างนะครับผมโอเค ไปดูเมนแรกกันเลย เมนแรกนะครับจาก Sky Indie Channel นะครับ ถ้าอยู่ดีๆ sub พี่เหลือศูนย์พี่จะทำอย่างไรนะครับ เหลือศูนย์เลยแหละ ไม่คิดว่าจะเหลือหนึ่งเหลือสองเลยแหละ <laughs> ถ้าสมมุติว่าเหลือศูนย์นะครับผมก็น่าจะ ขยันหรือว่าพยายามทำให้มันขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ หรือว่าพยายามให้คนขึ้นมาดูอะทำคลิปให้ดีๆนะครับ ให้แบบ สนุกทุกคนชอบนะครับผมฮะเป็นยังไงคำถามดีไหมล่ะ <laughs> ใช่เลยว่ะโอเคคนต่อไปครับ จากรีฟาวตะคุเกมเมอร์นะครับ พี่ชอบดูอนิเมะแนวไหนเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็มียิ้มนะโอเค แนวไหนใช่ไหมครับ อย่าถามเลยครับผมหน้าอย่างผมเนี่ยนะ ดูโดจินแน่นอนครับผมทุยไม่ใช่เลยครับไม่ใช่แล้ว ดูแนวแบบมันจะมีแบบพวกอะไรอ่ะ สอนใจหรืออะไรอย่างนี้ เหมือนกับพวกรีอะไรอย่างนี้นะครับ หรือว่า Sword Art Online เงี้ยมันจะมีสอนใจอยู่นะครับ โดจินนี่ผมพูดเล่นครับผมไม่ต้องคิดผมเป็นคนแบบนั้นนะครับ โอเค คนต่อไปครับ จากอะไรทีวีสักอย่างนะครับ <laughs> อ่านไม่ออกก็ผมเขาถามมาว่า เมื่อไหร่ซอมบี้จะบุกโลกนะครับ จะลุกเฉยเลย จะบุกโลกใช่ไหม กูจะไปรู้ไหมเนี่ย <laughs> ผมจะไปรู้ไหมครับ มาถามผมนี่ผมจะไปรู้ไหมครับ ก็ไปดูหนังเรื่อง Resident ไปครับ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เข้าโรงอยู่นะไปดูเลยไป ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ ผมไม่รู้จริงๆ มาถามอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ถามผมแล้วผมจะไปถามใครนะครับโอเค โอเคคนต่อไปครับ จากจุงจิงเพชรแพงนะครับ พี่รู้ไหมว่า door พี่หายประตู What the fuck คือดอผมหาย แต่ดอแปลว่าประตู วงเล็บมาด้วย เพื่อ <laughs> ถามนี่ไม่ใช่คำถามใช่ไหม แล้วผมจะตอบอะไรวะเนี่ย โอเค ก็ข้ามไปแล้วกันหมายังเห่าเลยคิดดู จาก SLM เว็บคุงเกมเมดนะครับ <laughs> พี่ทำยังไงจะเป็นคนดังไม่อ่านขอให้เป็นอาเบะพูดจริงด้วย <laughs> โอ้โห ผมไม่ได้ไปตุ๋ยใครซะหน่อยนะครับ ผมไม่ได้เป็นเกย์โอ้ย หัวร้อนเลย <laughs> หัวร้อนเขาถามมาว่าทำยังไงให้ดังใช่ไหมก็ขยันทำคลิปนะครับทำคลิปแบบลงรัวๆลงทุกวันอะไรอย่างเงี้ยคลิปมันจะไปโผล่ให้ทุกคนเห็นเองนะครับแล้วก็ถ้าคนมาดูแล้วก็ชอบก็จะกด sub คุณเองนั่นแหละครับโอเคคนต่อไปก็ผมก็เป็นไงคำถามดี จาก c d A Gamer นะครับ <laughs> ถ้าพี่ได้ไปเที่ยวพี่จะไปเที่ยวที่ไหนเป็นกำลังใจให้นะครับโอเค หลังๆนี่ก็เริ่มดีเลยครับโอเคเขาถามว่าถ้าผมไปเที่ยวนะเลือกเที่ยวได้ผมจะไปเที่ยวที่ไหนใช่ไหม <laughs> อย่าถามผมเลยหน้าตาแบบนี้อีกแล้วนะครับ ผมต้องไปญี่ปุ่นอยู่แล้วครับผมเพราะอะไรล่ะ คงรู้ดีครับผมเพราะสาวสวยนมโตสาวสวยหมวยเอกนะครับโอเค <laughs> อะไรวะเนี่ย ทุกคนก็คงคิดเหมือนผมนั่นแหละครับผมรู้ทุกชายทุกคนต้องเป็นอย่างนี้ผู้ชายทุกคนนะครับโอเคคนต่อไปครับโอ้ยไม่ใช่เลยครับดูคลิปผมอย่าเพิ่งเป็นเกย์กันนะครับส่วนใหญ่คนดูรายการผมนี่เกย์ทั้งนั้น จาก ACGYCH นะครับ <laughs> ถ้าพี่เกิดมาเรียกชื่อใครเป็นคนแรกครับไม่ต้องตอบก็ได้ โอเคครับ <laughs> ไม่ต้องตอบก็ได้ใช่ไหมงั้นผ่านไปเลยครับผม <laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่นล้อเล่นโอเคเขาถามว่าเรียกชื่อใครเป็นคนแรกครับผม พ่อง ไม่ได้ด่านะครับผมเรียกชื่อพ่องเป็นคนแรกครับผม พ่องด้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคคนต่อไปครับ จาก YouTube Manage Channel นะครับพี่คะถ้าพี่เป็นสัตว์ตัวใดสักตัวหนึ่งพี่จะเป็นตัวอะไรคะ ทำไมต้องเน้นคำว่าสัตว์ด้วย <laughs> ไม่ใช่เลยครับ เขาถามมาว่าจะเป็นตัวอะไรใช่ไหม ขอเป็นมดละกันนะครับเพราะอะไรน่ะแหละมดมันตัวเล็กนะครับแล้วมันจะมุดเข้าไปในกางเกงสาวหรือว่ากระโปรงสาวได้นะครับถุยไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เลยครับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเพิ่งคิดลึกอย่าเพิ่งคิดลึกมุดเข้าไปแค่นี้แหละโอ้โหเป็นมดแล้วมัน มันอย่างเงี้ยถุยไม่ใช่ จากมัด99เกมเมอร์นะครับพี่ครับพี่ครับพี่คิดยังไงกับการชวครับ <laughs> ชวนี่ย่อมาจากเล่นว่าวใช่ไหมครับ เล่นว่าวก็ผมคิดว่ามัน เขาไม่เรียกว่าชักว่าวกันแล้วมันเชยแล้วนะครับชวนี่ก็เชยนะครับเขาเรียกว่ากระเด้าลมด้วยอุ้งมืออันอ่อนโยนนะครับนะครับ <laughs> ใช่เหรอวะกระเด้าลมด้วยอุ้งมืออันอ่อนโยนนะครับก็ฟินครับผมนะคิดไม่ได้คิดอะไรครับผมเอาว่าวไปเล่นสนามหลวงคิดอะไรนักหนาโถ เธอโอเคกันต่อไปครับ พี่ชอบผู้หญิงแบบไหนครับเป็นกำลังใจให้โอเคนะครับ ชอบผู้หญิงแบบไหนใช่ไหม ก็ <laughs> หน้าตาอย่างผมอีกแล้วนะครับ ต้องขาวสวยมวยเอ็กตูดใหญ่นมโตนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับผม ต้องนิสัยดีด้วยนะครับเงอ ไงล่ะไงล่ะ <laughs> ไม่ใช่แล้วครับไม่ใช่แล้วขอนิสัยดีอย่างเดียวก็พอนะครับแค่นี้แหละนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับผมแต่ชีวิตจริงนี่ อันแรกนะครับ <laughs> อันแรกนะครับโอเคโอ้โหโอเคก็จบไปแล้วนะครับกับตอบคอมเมนต์ประชาชนใน part นี้นะครับผม โอเค ถ้าใครชอบโอ้โหดูแสง <laughs> ถ้าใครชอบก็ลืมกด like subscribe และกด share ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญนะครับ <laughs> อย่าลืมเม้นต์มานะครับผมเม้นว่า #AskGamerKTV นะครับแล้วก็ถามมาเลยครับผมถามอะไรก็ได้นะครับที่คุณ <laughs> อยากถามนะครับแล้วผมจะคัดเลือกมาตอบนะครับผมโอเค นะครับงั้นเจอกัน part หน้าครับผมก็ไปแล้วนะครับจุ๊บจุ๊บ <laughs> ไปแล้วครับเจอกันคลิปหน้าครับผมกับตอบคอมเมนต์ประชาชนนะจ๊ะ ถ้าไปกด like เยอะเดี๋ยวผมทำต่อนะครับกด like กันด้วยกระทืบไลค์ครับผมใช่เหรอวะ <laughs> ไม่ใช่เลยครับโอเคไปแล้วครับจุ๊บจุ๊บ
And I can't wait to see you again.
Gotta catch 'em all.